ไปนะ
จ้า
ปีที่ 6แล้วจะชม
ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับปีนี้
เป็นไงบ้างพร้อม
ก็คานปีนี้ฝากด้วยนะ
เออ
<laughs> ก็ตื่นเต้นเหมือนทุกปีละค่ะ ก็ถึงแม้ว่าจะมี บางอารมณ์ที่ก็รู้สึกว่าชิลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแน่นอนมันก็มีเรื่องของความคาดหวังความอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราเองเราก็ยังคาดหวังตัวเราเองว่าเราจะต้องทำดีขึ้นทุกๆปีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีนิดนึงแหละค่ะค่ะ
อืม ณตอนนี้ความพร้อมพร้อม100%ยังคะ
ชมว่าไม่มีคำว่า100%หรอกเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นปีที่เตรียมตัวดีกว่าทุกๆปีค่ะก็อะไรหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะรู้ล่วงหน้าแล้วก็สรุปได้แบบ เยอะพอสมควรกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อย่างคานจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดพี่ชมความรับการรับมือตั้งรับอะไรปีนี้เป็นยังไงคะ strong ขึ้นหรือยังไง
<laughs> ก็เรียกว่า รับมือกับเซอร์ไพรส์มาจนเราก็รู้ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีแผน A แผน B แผน C อะไรอย่างเงี้ย A ก็ต้องมีแบบ 1.1 1.2 1.1 ก 1.1 ขอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะก็พยายามคิดถึงทุกๆความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นว่าปัญหาเฉพาะหน้าจะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้ยังมีอะไรพะวงอยู่ในใจจะต้อง
อย่างที่บอก
อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอยู่ไหมคะต้องกังวลนะไม่ได้
แอบกดดันเล็ก
fitting ไม่ได้อะไร
ก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างแต่อย่างที่บอกว่าก็มีแผน A แผน B อะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าแน่นอนแผน A มันคือเป็นแผนที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดที่อยากจะให้เกิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็B
อืม อืม
ก็ยังดีอะไรเงี้ยแต่ไม่อยากให้ไปถึง
ค่ะ
C D E F G อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เออคือวางแผนเยอะขนาดนั้นเลยพี่
ก็ประมาณหนึ่งก็ประมาณหนึ่ง
รับ
เรื่องชุดด้วย
ค่ะ
ๆหลายคนคาดหวังกับลุคของพี่ชมลุคแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคน
ลุคของชม
ค่ะ
ต้องอลังการไหมปีนี้
พอจะเคยเออยังไงไหม
ก็ จริงๆก็อยากให้มันดีทุกทุกลุคนะคะแต่ละลุคก็ตั้งใจว่าก็จะคือจะมีอะไรที่แบบว่าแปลกๆฉีกก็แน่นอนเราไปในนามของ
อืม
makeup ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ makeup เนี่ยก็คือจะต้องแบบว่าเล่าเรื่องพอสมควรก็จะต้องแบบว่าเราก็ต้องมีหลากหลาย character มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็อยากให้ เรียกว่าคนที่ติดตามอะไรเงี้ยเขาสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็ นะ
รอชม
รอชม
กระเป๋าปีนี้เนี่ยไปกี่
ยัง
เอา
ใบคะ
กี่ใบ
กี่ใบ
สำหรับของ
ครับคุณแม่
คะ
เราเองค่ะพี่ชม
จริงๆก็ประมาณพอๆกันกับทุกๆปีนะคะแต่ว่าพอๆกันแต่ว่า ปีนี้ก็จะมีอุปกรณ์แบบคุณแม่อะไรเงี้ยไปด้วยอะไรเงี้ยพวกของแบบเครื่องปั๊มนมกล่องโฟมอุปกรณ์เอานมกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเฉพาะอันเนี้ยก็แบบใบใหญ่ๆหนึ่งใบ
อ่า อืม ก็จะไปสร้างปั๊มมาจากที่นู่นสต็อก่ไว้คุณลูก
ใช ก็จะแบบว่าลูกก็จะได้กินนม import
อืม
มีตอนออกมามีได้บอกน้องๆยังคะว่า
เออ
บอกค่ะก็จริงๆบอกเขาบอกเขาทุกๆวันนะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกอะไรเงี้ย
ไม่ เขามี feel แบบยังงองแงยังแบบ
ก่อนออกจากบ้านมา
คิดว่าเขารู้อ่ะนี่ไม่รู้ว่ามโนป่ะนะ
ตอนออกจากบ้านเป็นไงบ้าง
เขายังไง
อาการของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ตอน จะออกจากบ้านวันนี้
ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวร้องไห้
อ๋อ
พูดน่าจะไหล
ลำบากไหมครับพี่ชมออกมาได้
ตอนออกจากบ้าน
เขาต้องหาย
เบรกนิดนึงไปนิดนึง
เออ
ก็โอเค
เออ
มีเซ็นสัญญากับคุณพ่อไหมว่าเดี๋ยวต้องรายงานทุกฝีก้าวเลยนะถ้าน้องยังไงทำอะไร
ไม่ได้เซ็นสัญญาหรอกปกติทำงานแค่ ไปแค่เหม่งจ่ายก็ FaceTime กันแบบว่านึกออกไหมวันละไม่รู้กี่รอบแล้วอ่ะนี่คือไปแบบไปคานน่ะนึกออกไหมก็คงแบบว่าคง ทุกครั้งที่มีโอกาส
อืม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ห่างนานที่สุดไหมคะ
ใช่อย่าบิวสิ
จะร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้ว
หน้าที่หลักตอนนี้ที่ให้ดูแลน้องสายฟ้าพายุเลยเป็นใครคะที่แบบว่ารับเป็นหัวเรือในการแบบดูแลแทนเรา
ก็จริงๆชมก็มีทีมที่ดีแหละแนนนี่ชมโอเคชมโชคดีมากที่ชมแบบว่าได้ใช่ได้พี่เจี๊ยบอะไรเงี้ย
เออ
พี่หน่องเจี๊ยบก็ซึ่งก็คือดูแลชมมาก่อนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก่อนเขามาดูแลเราอ่ะเขาเลี้ยงเด็กมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนช่วยอีกคนนึงว่าเราลูกสองใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คืออย่าง คนที่ทำงานที่บ้านก็คือเราก็พยายามเลี้ยงเขาแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าดูแลเขาได้อะไรเงี้ยแล้ว ก็โชคดีว่าทีมเราโอเคเรารักทีมเรามาก
อย่างเรื่องเวลา
หายกังวลไปได้เยอะใช่ไหมคะพี่ชม
ก็คลายกังวลมันก็คือเหลือแต่เรื่องคิดถึงเนี่ยแหละ
อ่าอย่าง
อันนี้เป็นครั้ง
ค่ะ
แรกใช่ไหมชุมที่ห่างนานขนาดนี้
เอ้ยเราต้องไม่พูดว่า FaceTime สิต้องพูดว่า Line Call ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ Android
อย่างเวลาที่นู่นมันสลับกับเราอะไร
เราก็ได้หลาย
อะไรนะคะ
เงี้ย อย่างเวลาที่นู่นเราเขาสลับกับเราเขาตื่นเรานอนเรานอนเขาตื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวลามันต่าง
ก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะมันแค่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเองค่ะ ก็ได้อยู่ก็กะช่วงเวลาได้อะไรเงี้ย
ไปถึงนู่นก็คือต้องโฟกัสกับ ลมให้เต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่
เนี่ย
ชม
ก็มันก็เหมือนไปลบอ่ะพูดตรงๆใช่ไหมคะก็คือรายละเอียดมันเยอะแล้วก็เรื่องของข้อจำกัดเรื่องของเวลาแบบอะไรเงี้ยมันก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอาเขาไว้ทางนี้อะไรเงี้ยเราจะได้แบบมีแรงแบบว่าสู้อยู่ตรงนั้นเยอะๆอะไรเงี้ย
อย่างครั้งนี้ไปแล้วแบบพรุ่งนี้คือเริ่มเลยมันเวลาน้อยไหมพี่
ค่ะ
เริ่มก้าว
ก็น้อยก็กระชั้นเหมือนกันนะก็ถือว่ากระชั้นแต่ว่า ก็เตรียมพร้อมสำหรับความกระชั้นเพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราก็โอเคพอเรารู้ว่าเราต้องรับมือกับความกระชั้นอะไรเงี้ยเราก็วางแผนมาพอสมควรว่าเราจะไม่มีเวลามาแบบเออเอายังไงดีนะอะไรเงี้ยไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราต้องตัดสินใจมาก่อนแล้วใช่
กับคนที่ตอนนี้เขาคาดหวังเรามากๆเลยพี่ชมสำหรับการเดินปีที่6เราอยากบอกอะไรกับคนไทยที่
อยากบอก
ตอนนี้ดูอยู่กันอยู่
ฝากความหวัง
ก็จริงๆก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่พอถึงช่วงเวลาในของปีก็ยังแบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอกันอะไรเงี้ยก็ยังเชียร์อยู่อะไรเงี้ยก็ เหมือนไปลบไปแหละอย่างที่บอก <laughs> ก็ขอบคุณค่ะก็ชมเองก็แบกความคาดหวังทั้งของตัวเองแล้วก็
อืม
ของ แฟนๆที่รอเชียร์อะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจเพราะว่านี่คือมาตรฐานของเรา
อืม
คือต่อให้ไม่มีใครกดดันอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือ standard ของชมทำเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่ปีสุดท้ายใช่ไหมครับพี่ชมครับ
<laughs> ก็คือทำทุกๆวันให้เหมือนวันสุดท้ายทำจริงๆทุกงานล่ะค่ะ ก็ แล้วยิ่งงานใหญ่ระดับเนี้ยก็คือทำให้เหมือนกับว่าเราจะไม่ได้กลับมาอีกอย่างที่เพราะว่าอะไรเพราะนี่คือ standard ของชมแค่นั้นเอง
อย่าง
อย่างวันนี้พี่น็อตมาส่งไหมเอ่ยหรือว่ายังไงเอ่ย
วันพี่น็อตไม่ได้มา เออ
ส่งกันที่บ้านค่ะส่งกันที่บ้าน
อ่า
อ่ะพี่ชมถามอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าครบรอบ3 ปี
3 ปีแต่งงาน
ใช่ ไวเนาะ
เออเป็นไง
ไวมาก
มีอะไรพิเศษพิเศษไหมพี่
ไม่มีอะไรเลยจริงๆวันครบรอบก็พี่น้องก็เดิน ตื่นมาแล้วก็บอกว่าวันนี้วันอะไรแล้วก็ วันอะไรวะ
ซึ่งเราจำไม่ได้
<laughs> ก็บอกว่าลูก วันนี้ลูก8 เดือนไงอะไรเงี้ยนี่ลูกก็บอกไม่ใช่วันนี้วันอะไรเราก็เฮ้ยหรือว่าวันเกิดนาง
เออเออ
ก็บอกว่าแต่นางเกิดเดือนสิงหาหรือว่าเอ๊ะหรือว่านี่เดือนสิงหาแล้วเพราะว่ามัวแต่เลี้ยงลูกไม่รู้ว่าเดือนอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าคือทายไม่ออกอ่ะจนนางเฉลยอ่ะคือแบบ
ซึ่งเราลืม
ลืมจริง
ลืมจริง
ลืมจริงๆลืมจริงๆไม่น้อยหรอกเขาก็รู้ว่าเราแบบเป็นอย่างเงี้ยเราแบบวิถีแม่ลูกอ่อนน่ะตอนเนี้ยก็แบบว่ามันก็ลืมไปหมดอ่ะ
น้อยไหมพี่น็อตน้อยไหมคะ
มีของขวัญมีฉลองอะไรกันไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ได้อะไรเลยก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมาจากคานก็คง ทีเดียว
โอเคนะ
โอเค
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ